วันนี้จะแกงคั่วค่ะ ข่าตะไคร้ ขมิ้น ผิวมะกรูด หอมขาว เดี๋ยวก็จะตามด้วยหอมแดง แล้วก็ใส่พริกขี้หนูดิบหน่อย แล้วก็ใช้นี่ค่ะ น้ำพริกแกงส้ม พี่สาวเอามาให้ ต้องใช้เสียดาย เขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เขามาทุกครั้งเขาจะต้องเอาน้ำพริกมา นี่ก็หอยแมลงภู่ค่ะ เอาแช่น้ำร้อนไว้ก่อน ไม่เคยทำนะคะ แกงคั่วเนี่ย แล้วก็เคยกินตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก นี่ค่ะ เราจะแกงสับปะรดหัวเดียว <laughs> หัวเล็กๆ โอเคนะคะ